ครับสวัสดีครับคุณตูนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาชมสวนพริกของคุณตุนนะครับ วันก่อนก็ สวนแตงกวานะครับหรือว่าตัดกิ่งแตงกวานะครับชุดนั้นก็ได้กำไรไปหลายหมื่นนะครับสำหรับคุณตุนนะครับ วันนี้ปลูกมาพาเพื่อนๆนะครับมาชมการปลูกพริกในกระสอบนะครับหรือว่าใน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 ทุ่งดำนะครับ นี่ครับทุ่งดำนะครับ วันนี้ก็อยากถามคุณตุนว่ามีการ วิธีการปลูกทำอย่างไรมั้งครับ นี่วิธีการปลูกใช้ดินดินนั้นใช้อะไรส่วนผสมมั้งครับนี่
ครับผมก็เอ่อจ่ายดินตัวตัวไปที่ห้าได้ตามบ้านนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าว่าลงทุนสักอิดก็คือซื้อหน้าดินก็มีขายนะครับทุกวัน
ครับ
เอ่อเอาวัสดุรอบบ้านนะครับอย่างเช่น
อ๋ออย่างเช่นนี้นะ
อ่า เนี่ยไปปอกเองไม้ปลูกไม้ที่ว่ามันปลูก ตั้ง กองซุ่มอยู่หมากๆอะ
ครับ
เอาไม้ปลูกๆเนี่ยมาผสมมากับดินครับ
อืม
พอดีไอ้ตัวนี้เรา ชีจุลินทรีย์ไปมั่งแล้วก็ มันจะเป็นเป็นประโยชน์ตาล่าอีกที่หนึ่งครับเนี่ย
ครับ
จุลินทรีย์ร่วมใจตั้งโกรธแรงซึ่งก็อีกอย่างหนึ่งมันทำให้เชื้อไตรโคเดอร์มาอาจได้อยู่ได้กับกับไม้พวกนี้ครับ
อืม ครับ
มันเป็นอาหารของของเชื้อราไตรโคเดอร์มาอีกอีกทางหนึ่งกันครับ
ครับ ก็ถือว่าช่วยมานะครับดูแล ที่ใจมี นี่ครับคือใจเจ็ดไม้นะครับเจ็ดไม้ครับ
ไม่ครับหาได้ตามบ้านครับ
ครับเจ็ดไม้แล้วก็เป็นดินรวนตัวไปนะครับดินดินรวนดิน ตามบ้านๆนะครับ
ครับผม
ดูครับดอกนะครับถือว่าดอกไม้นะครับพลิกขึ้นช่วยด้วยนะครับ ก็นี่มี รู้สึกว่ามีใจไตรโคเดอร์มาด้วยใช่ไหมครับนี่
ครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับจะจะโรคไอไอไอโรคกุ้งเองบูเองเทคโนโรครากหนาวกิ่งหนาวนะครับมันจะมากับช่วงนี้
ครับ
ต้องฉีดบ่อยๆเลยครับต้องสามวันฉีดครั้งนึงเลยไม่นั้นสู้กับเชื้อราไม่ได้ครับ มันจะมีพวกราน้ำกลาง ราใบเยี่ยวราเม็ดผักกาดครับ โรคหนาวโคนหนาว
ครับ
แล้วก็เอนเทคโนนั่นนะครับอ่าโรคกุ้งเองจะหรือมาแล้วครับแต่ว่าเราฉีดอยู่กับ รู้สึกว่ามันมันลดการเกิดโรคราบวนได้มาครับ
ครับ
มันมีมั่งกันครับแต่ว่ามันน้อยครับผม
ครับ เหมือนผมเห็นมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยอ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ อ่าใช้ปันพืชครับนี่เสียใช้อยู่นะครับ
จุลินทรีย์ตั้งก่อแจ้งไม่แนะนำมาจ่ายบ่อยๆนะครับอ่าประมาณสักสิบห้าวันต่อครั้งนะครับ จ่ายสักสองจอนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับสองจอนโต อย่าอย่าจ่ายมากับจุลินทรีย์ตั้งก่อแจ้ง
อืมครับ
เพราะมันเป็นพ้นรายต่อดีปีด้วยครับเพราะว่า
ถ้าใช้ถ้าใช้
อัตรามาเกินไป
อ่าถ้าใช้มาเกินไปนะครับ
ครับ แต่ถ้าไตรโคเดอร์มานี่ไตรโคเดอร์มามัน ผมไม่ ผมใช้หมาก็ไม่ปลื้อครับเพราะว่าผมลงตอนไหนที่เป็นคนหนาวผมราดรถลงไปเป็นครึ่งขวดเลยนะครับ
ครับ
ยังเอ่อถือว่ารถขึ้นมาได้ครับดีปลี
ครับ
ไม่ตรงพ้นต่อดีปลีแต่ใดครับ
ครับสำหรับ ไตรโคเดอร์มาคือใช้ได้ตลอดนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปเล่ไอ้ตอนที่เป็นโรคโคนหนาววันที่ผมใจไตรโคเดอร์มานะครับ
ไปกับไปดูตามไปดูครับผม
กับผมเนี่ยตอนนี้นี่อันนี้ประสบการณ์จริงๆเลยครับ
อ่า
เพราะว่ามัน โทรเดทไม่ได้เป็นโรคใบเหี่ยวนะครับ
ครับ
ซึ่งกับผมมาสังเกตเลยที่โคนมันจะเป็นพวก ใกล้ๆว่าโรคโคนหนาวนะครับแน่นอนอยู่แล้วซึ่งกับผมใจราดรถกับไตรโคเดอร์มา
อืม
ใจ ผมใจท่องแก้วน้ำเลยครับรถ
โอ้นะครับดู
ครับเนี่ยมันมันก็ฟื้นขึ้นมาได้ผมครับเนื้อเชื่อกันบางที
กับฟื้นคืนมาได้ช่วยห้ามนะผมถือว่าช่วยช่วยนะครับกับไตรโคเดอร์มา
ครับเนี่ย นี่เลยแต่ดอกมันจะเป็นร่างเปือนเลยซึ่งมันมันจะเริ่มแรกเลยมันจะยอดไปเม็ดเลยครับใบเหี่ยวโคนเป็นรูโคนหนาว
ครับ
ซึ่งก็เห็นมัน ช่วยได้ครับแต่ว่าถ้าว่ามันเป็นนักๆแล้วเราไปจ่ายตีลังแล้วก็มันก็
อืม
บางทีก็อาจจะไม่ได้พ้นนะครับแต่ว่าไอ้ดีเราจ่ายอยู่ก่อนดีว่าครับ
ใช่ต้องต้องใช้เรื่อยๆนะใช้ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับสำหรับไตรโคเดอร์มานะครับ
พยายาม จ่ายเรื่อยๆครับ ซึ่งการจ่ายการเราผสมน้ำ สักร่องสักโรยที่สี่ต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
ครับ
ไตรโคเดอร์มา
โรย โรยที่ที่ตัวนำ
ยี่สิบลิตรครับ
ยี่สิบลิตรนะครับการ
หรือว่าอีแท้มากกว่านั้นก็ไม่ปลื้อครับ เพราะว่ามันมันช่วยรากกันไอ้ไตรโคเดอร์มามันเป็นไกลๆวัคซีนให้กับพืชกันครับ ไตรโคเดอร์มาตัวนี้
อ๋อ
ก็ ไม่เชื่อก็ ทดลองเล่ก็เริ่ม
ครับต้องต้องลองนะครับมันคือไม่ต้องเชื่อเรานะครับไม่ต้องเชื่อแต่ก็อยากไปทดลองดูนะครับ
ครับ มันมัน คือในแนะนำกับบอกต่อกับจ่ายจ่ายได้ก็ผมเห็นพ้นเองเลยก็บอกต่อนะครับ
ส่วนปุ๋ยนี่ใจใจปุ๋ยดูได้ตอนนี้นะครับบำรุง
อันนี้ผมจ่ายทุนสิบห้าล้วนๆเลยครับ
อ่าทูซัมเมอร์นะครับสิบห้าสิบห้าสิบห้านะครับ
ครับ เพราะว่าผมเคยจ่ายไอ้พวกบำรุงดอกแล้วกันก็ผมว่ามันไม่ดีแต่ว่าทุนที่มาครับ เพราะว่ามันได้บำรุงต้นไว้ดีว่ากับก้องปันนี้
ดูนะครับ พริกดอกนะครับดอกดอกมานะครับชื่อว่าดอกมา
แต่อย่าใช้มากนะครับในปันนี้ถ้าว่าใช้มากมันเป้าใบเยี่ยวเม็ดครับ
อืมนะครับก็คือ
ต้องต้องตายอดใช้เรื่อยๆครับ
อ่าปุ๋ยนี่ต้อง ปุ๋ยต้องใส่ย่อยใส่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ ใช้ประมาณอ่า ร่องจอนร่องจอนกินข้าวเราตวงร่องจอนกินข้าวใช้ถ้าตอนประมาณนี้แล้วนะแต่ถ้าตอนเล็กก็นึ่งจอนกินข้าวพอใช้
ครับ
ซึ่งวิธีใช้ก็ เราใช้ติดขอบตุ้งดำไปเลยครับ ใช้ติดขอบตุ้งดำไปเลย อย่าไปใช้ไอ้ตึงโคนเด็ดขาดเพราะว่าน้ำปุ๋ยโบเนี่ยมันจะเป้าโคนครับ เพราะมันมันไม่ได้ไปไหนเลยมันอยู่แต่ในในตุ้งดำครับ
ครับคือใช้เราใช้ใช้ปุ๋ยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับก็รอบอ่าอ่าร่องช้อนนะครับ
ตึงเรา เออ ครับต้องต้อง ต้องโจรไม่พูดนะ เออต้องโจรไม่ต้องพูนตอนนี้
ครับคือร่องช้อนโต๊ะนะครับ
เออตึงห้ามุม
ใช้รอบๆ
เออใช้รอบไปเลยครับใช้กรอบๆนี่ ถ้าว่าไม่ขี้เกียจก็ละลายกับน้ำรถก็ได้ครับแต่ว่าละลายกับน้ำรถนั้นก็ อืม ผมก็ไม่แน่ใจว่าผสมเท่าใดนะโปรดด้วยนะ อันนี้เอาตามที่ว่าเราเราจ่ายเราตั้มอยู่ก็คือผมใช้เป็นเม็ดไปเลยหลังจากรดน้ำก็ใช้เลยครับ พอดินมันเอือดมันเปียกอยู่ดีถึงนาใจว่าแต่ว่าดินเอง
ถือว่าด้วยนะครับรอบนี้นะครับ
กับผมก็ระวังเรื่องพวกเพลี้ยไฟพวกนี้นะ พวก
ส่งดูฝนนะ
เอ่อเพลี้ยไฟมันจะทำให้ ใบยิกว่าแมงวีพวกนี้มันจะทำให้เป็นโรค ติดโรคไวรัสอะไรพวกนี้นะนะพลิกมันแปรของพวกนี้ครับ แนะนำให้ใจ ไอ้ได้ก็แล้วแต่ที่กำจัดพวกนี้ได้ครับ อยู่เรื่อยๆใจอยู่เรื่อยๆครับ เพราะถ้ามันเป็นแล้วมันไม่ให้พวกไวรัสครับมันจะเป็นใบลายใบเลื่องอยู่ปานนั้นเนี่ย
ครับคือต้นพริกตัวอ่าสวยงามนะครับใจปลูกใน กระสอบหรือปลูกในตุ้งดำนะครับนี่ช่วงของกุนตุนนะครับ
ผม
ก็ถือว่าพริกออกมาผลผลิตที่ว่าน่าพึงพอใจมากนะครับ
รถน้ำรถ
ดอก นะครับดอก
พ้นช่วงพ้นไปได้ดีครับ
ดอกกระดุมสมบูรณ์ดอกใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำด้วยใช่ไหมครับประหยัดน้ำ
อ่าประหยัดน้ำด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฤดูฝนที่ทำให้ดินชุ่มน้ำก็ ช่วยได้กลั้นครับเพราะว่ามันอยู่ในตุ้งดำมันมันปลดไปจากน้ำครึ่งน้ำกั้งรากไม่เปื่อยไม่หนาวไม่ตรอน้ำกับแรงบัดด้าบันเรานะครับ ว่ามันไม่ตรอน้ำเพราะว่าดีปีบนี้มันจะกลัวพวกเวลาน้ำมาดองก้นมันมากๆมันจะรากเปื่อยรากหนาวมากอ่อนเลยครับ ซึ่ง การที่เราขยันใช้ตุ้งดำไว้ก็ดีว่าครับในช่วงฤดูฝน
นี่ปลูกไว้กี่กี่ต้นครับนี่กี่กระสอบครับนี่
อันนี้ต้องรอยครับต้องรอยกระรอบ
ต้องเรากระสอบเรามาเดินดู รอบๆนะครับเดินดูนะครับเดินชม พริกดอกใหญ่มากนะครับผมถือว่าดอกใหญ่นะครับ ผลใหญ่นะครับผลใหญ่ มองไปทางไหนก็เห็นแต่ ต้นพริกนะครับดอกพริก ต้นพริก
เนี่ยราพวกนี้มาเริ่มโตแล้วครับเดี๋ยวถ้าติดวิธีใจอะไรเลยครับ ผมเห็นหนึ่งต้นเลยครับ
ครับนี่ถ้าถ้าทิศวิธีการจ่ายไตรโคเดอร์มานะครับอันนี้แบบ
เนี่ยต้องคอยเฝ้าระวังครับเนี่ยพวกเนี้ยมัน
แบบสดๆนะครับเราดูแลสะดวกด้วยนะครับสำหรับปลูกในกระสอบนะครับ
เนี่ย เนี่ยราเม็ดเม็ดผักกาดครับนี่เริ่มเริ่มเส้นใหญ่ราเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยพวกราเม็ดผักกาดครับ แต่ต่อไปมันจะพัฒนาเป็นรากหนาวก้นหนาวนะครับเนี่ย ไอ้ตอนนี้เลยครับ เนี่ยผมจะไตรโคเดอร์ม่ากับราดรถลงไปเลยอันนั้นเจือไรราเริ่มขึ้นเลยเห็นไหม ต่อไปมันจะกินปลานั่งเปลือกเนี่ย กินกินจนว่าไปตึงแกนแกนแกนต้นเลยเนี่ย ตึงตามไอ้ต้นหนาวรากหนาวก้นหนาวครับอืมราดลงไปเลยครับ ต้องกลัวกับไตรโคเดอร์ม่านี่มันไม่ทำไรพืช แต่ที่ผมใจใจนะถ้าว่ามีพ้นกางเกียงเปลือกผมไม่รู้ลึกไปว่าอันนะครับแต่เนี่ยผมปันนี้เลย
ก็คือจากประสบการณ์ตรงนะครับคือ
แต่เดี๋ยวผมเอา ครับนึงฮะเอาอันนี้มาอ้ออ้อไปเลยครับเผื่อเลี้ยงใหญ่ไปเลี้ยงเจือไตรโคเดอร์ม่าครับ
จะ
เลี้ยงไอ้ครับเจือไตรโคเดอร์ม่าถ้าว่ามันไม่เสียนคือ มันจะอ้อหมอก้าวที่เราเป็นต้นเจือให้มันครับมันจะอ้อหมอก้าวชุกครับ
ครับ
อ้อหมอก้าว ปิดไว้เลยครับเตียนมันจะจับเราเลี้ยงเจือไว้ในในตรงนั้นเลย
ครับนี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
ตั้งก่อแจ้งกับ ใจมากไม่ได้นะครับอันนี้ถ้าใจเกินอัตราแล้วใบเรื่องใบ มันเสียอ้ายทันทีครับตอนตอนผืดครับใจแก่พ่อประมาณพ่อครับ ไม่ใช่ว่าเรายังมากเราใจมากได้ไม่ได้กับไอ้ตัวนี้ตัวอันตรายเลยครับถ้าใจมาก
ก็จ่ายครั้งละสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับโดยประมาณนะครับ
ครับต้องจอนต่อน้ำยี่สิบลิตรครับไอ้ตัวนี้
แล้วก็อัตราการจ่ายที่ทุนที่น้องทุนจ่ายก็ประมาณหนึ่ง อ่าครึ่งเดือนใช่ไหมจ่ายโอนไหม
เออครับที่มาวันใจที่ครับตัวนี้
สิบห้าวันไปฉีดผลที่ก็คือฉีด
อันนี้ใช้ร่วมกันได้นะครับแต่ว่าใช้ร่วมกับไตรโคเดอร์มาได้
ฉีด อ่าจ่าย อ่าตั้งกรอบแจ้งนะครับอ่าฉีดผลไปตั้งต้นตั้งคู่ตั้งตั้งรากเลยไหมครับตั้งต้น
ตั้ง กับจีดจีดปอนไปเลย แล้วมันก็มันเลื่อนลงไปอยู่ในตุ้งเองมันดีนั่น เราจีดนึงมันจะเออมันจะหลาลงไปในน้ำมันใช่ไหมพอเราจีดตกไปหลาไปห้าโคนแล้วก็มันลงอยู่ในซึมในตุ้งเองครับ
ครับ
พวกนี้ถ้าว่าเรา ถ้าว่าเราใช้พวก มันจะไปย่อยตะไลไอ้พวกนั้นใช่ไหมไอ้ไอ้วัสดุ ไอ้ไอ้แรกก็อย่างไอ้แรกก็อินทรีย์วัตถุนะ
ครับ
เออมันจะไปย่อยตะไลพวกนั้นถ้าเราใช้ไอ้บุหมายพุกบุนี่ดีเลยกับใจตัวนี้มันจะไป ไปย่อยตะไลพวกนั้นนะครับ
จะไปย่อยสลายเศษไม้นะครับอินทรีย์วัตถุที่เราใช้ไปนะครับพอตั้งก่อแจ้งนี้
อ่า
จะไปย่อยสลาย อ่าที่อ่าปุ๋ยตกค้างนะครับให้มันกลายเป็นอิวมัสนะครับเผื่อจะ
ครับเอ่อดินรวนดีใช่ตัวนี้ครับ
เผื่อให้ดินมันรวนนะครับเผื่อให้พืช อ่าอุดมสมบูรณ์นะครับคือนำไปใช้ได้เต็มที่นะครับจากว่าที่ตุก
ครับ
อ่าดินมันตึงไว้นะครับจากปุ๋ยที่ว่าดินมันตึงไว้ก็ ทั้ง พื้นที่ทั้งก่อสร้างก็สามารถนำไปอ่าละลายนะครับให้เป็นนิวมัสแล้วก็พืชนำมาใช้ได้นะครับ
ครับเออมันพอทำให้ดินรวนดีผมเห็นเลย จากดินแต่ดินแน่นนะปกติใต้ใต้ตุ้งมันนี่ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าพอเราใจกล้องมันนี่
พอใช้
ดินดินมันจะรวนนี่ไหมมันจะบีบนุ่มนุ่มนวลไม่เม็ดมันไม่แน่นครับแต่จริงดินมันนี่มันยิงรดน้ำยิงแน่นยิงใต้ปุ๋ยมันยิงเป็นแป้นกลางบนผิวดินเนี่ยครับ ซึ่งเรามีไอ้ตัวโบนี่ไว้มั่งก็
ครับมี
ช่วยได้ช่วยได้ดีครับ
มีตั้งโกรธแท่งไว้อ่าช่วยให้ดินร่วนด้วยนะครับดินไม่แน่นนะครับดินไม่แน่นเวลาเวลาเรารดน้ำนะครับ
ปกติได้ตุ้งมันนี่ดินจะแน่นแข็งอยู่แบบนั้นนะครับ
ครับวันนี้ก็ต้องก็ขอบคุณอ่าคุณตุ้นมานะครับขอบคุณน้องตุ้นนะครับที่มาให้ความรู้ในการปลูกพริกในกระสอบนะครับ
กับผมครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณสวัสดีครับ
ดีครับ